กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่สามสิบ วันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอเคครับ เราเดินทางมาถึงที่
บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบตรงกับวันที่
โนอิชินะครับใน
เก้าธันวาคมพุทธศักราช
สเปน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า
ต้องบอกว่า
นายรติพรจิตพิสารขอ
น่าประทับใจมากที่นี่คือแบบ
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
ดีมากนะฮะแล้วผมอยากจะมาสรุปสั้นๆนะก็คือ
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุน
ตัวตลาดพลูเนี่ย ที่มันมีเวลาต่อก็คือ คือ ของ
หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย
warehouse ซึ่ง warehouse เนี่ย เป็นโซนที่เราน่าใช้เวลา เนี่ย นานที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับเราต้องแวะ
โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้
มารอบแรกกันดีสุดเพราะว่า
ขออานุภาพแห่ง
อันที่คนต่อคิวเยอะที่สุดเนี่ยคือ
คุณพระรั ตนตรัย
ตัว North West North West คือไกลมากนะครับที่ต่อ
ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
มันเหมือนกับแลนด์มาร์คที่เนี่ย ส่วนอื่นมันก็ตลาดประกอบเหมือนกันเราอาจจะผ่านไปอะไรต่างๆนานาไม่ได้นาน
บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาคัจฉันตุ
ส่วนอันที่สองที่แวะมาก็คือ
เทวตา
Garden of Wishes
สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ
อันนั้นจะมี
สักขะโมกขะทัง
หลายอย่างให้ทำใหญ่สวยงามมาก
สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตะเขจันตลิกเขวิมาเน
ส่วนสามอันที่เหลือจะหลากหลายครับอย่างเช่น Field of Youth เนี่ย
ทีเปรัฏเฐจะคาเม ตรุวนาคาเนเคหะวัตถุมหิเขเต
มันเป็นของเด็กนะครับจริงๆเราแค่
ภุมมาจายันตุ เทวา ชลถาลาวิสเม
ไปเข้า แล้วก็ ตลาดโลเหมือนกัน
ยักขะคานาภัพนาคาติณทันตา
ถ้า
สันติเกยัง มุนิวราจนังสาธโวเมสุนันตุ
สมมติอยากใช้เวลาไอ้ตรง โซนแม่มดนะครับ
ธัมมัสสวนากาโรยัมมทันตา ธัมมัสสวนากาโรยัมมทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมมทันตา
ก็ ไป warehouse ที่แรกใช่ไหม แล้วก็แวะ Field of Youth แวะ
บทสวดนมการสิทธิคาถา
โมโนโนเกะวิลเลจแล้วก็ไปปราสาทโมโรแล้วก็ค่อยกลับมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรง แม่มดก็ได้หรือถ้าแม่มดก่อนรอบสอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้าไปอันอื่นแล้วกลับมาแม่มดอีกรอบแบบเราก็ได้เพราะว่ามันมีเวลาพอ
บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญัง
ส่วนใครครับก็จะพรีเมียมได้นะครับได้ของในบ้านแต่ละหลังด้วย
พุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา
ซึ่งตรงนั้นน่ะถือว่า น่าสนใจ และอย่างที่มากเลย ของนี่ครับ
นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุ
ผู้ประกอบการ เยอะมาก เนี่ย
สัพพทา
ซื้อแบบ ไม่บรรยะบรรยังเพราะว่า
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา
ดูดิ
มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปาณินังปุเรตวะ
คือแบบมันมีแต่ของน่าสนใจหมดเลยทุกคนหมด
ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา
หมดเลย คือผมซื้อเยอะมากจริงๆผมมีพวกกระดิ่ง โอ้แบบ
มหาการุณิโกนาโถอิหิตายะ
มีมีตุ่มนี้ด้วย
สัพพะปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง
มีตุ่มแมว
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เยอะเยอะนะ
มาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะ
ผมไม่รู้ว่าอธิบาย เยอะแค่ไหน
สัพพะปาณินังปุเรตวะ
คือมันเยอะมากจริงๆเนี่ยมีอันนี้
ปุเรตวาปารมีสัพพะ
สำหรับผม
ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง
เต็มไปหมด
เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา
ที่อยู่ในเรื่องนี้ เอามาซื้อมาชอบมาก
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ
โมอีก
ภิกขุสัตเตหิ สัพเพวะ อรหันเตหิทัสสหิจารุกะ
เอาไปต่อเป็น ปราสาท
ธาตุหิเทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควานตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ
Moving Castle โอ้ เยอะ ร่วม
อะถะโข จตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง
เดี๋ยว ให้ให้ดู
เทวานังเอตทะโหสิ
ว่าเข้ามา
อะยังโข ภควา สักเกสุวิหะระติ
เจอกันนะครับข้างบนว้าว
กาปิลวัตถุสมิง
มี ย่อยๆนะครับ
มหาวเน มตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมะเตหิ
ไอตัว ครับเป็นพลัง
ภิกขุสะเตหิ สัพเพวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะ โลกาธาตุหิ
เห็นปะ
เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา
น่ารักดี
โหนติ ภควันตังทัสสนายะ
ใครที่แบบดู
ภิกขุสังฆัญจะ เยนุนะ มะยะปิ
เป็นแปลกๆต้อง
เยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา
อยากได้แน่นอน
ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ปเสยยามาติ
อุ้ย
อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามา ภะละวา ปุริโสสัมมาชิตัง
นั่นแหละครับ
วา พะหัง ปะสาเรยะปะสาริตังวา
และทั้งหมดนี้ก็คือ จี วี Park ก็ผมว่าในอนาคตจี
พาหัง สามิเชยะ
ซี นะเขา
เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโต
อาจจะมีโซนเพิ่มอีกเพราะว่าพื้นที่มันไม่ใหญ่มาก
ปุระโตปะตุระหังสุ
มันสามารถเดินเล่นพาหมามาเดินแต่ถ้าคนไม่ซื้อตั๋วจริงๆเข้ามาในโซน park เรือได้มันจะไม่ใช่เรือ
อะถะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังฐิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังภาสิ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปในจุดที่เป็นของจี วี เนี่ยมันจะต้องใช้ตั๋วนั่นเองและสุดท้ายครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเดินทางของเรานะครับก็ต้อง
มหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายา สมาคตาคาตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตายวะปราชิตาสังคันติ
ขับรถมาเนาะใครจะมาโนย่าก็เข้ามาเที่ยวได้นะครับ จี วี Park นะหรือใครจะขับรถจากต่างจังหวัดมาเที่ยวก็ได้เหมือนกันแต่แน่นอนครับว่าการเดินทางต่างประเทศเนี่ย
อะถะโข ปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะ ภิกขโวสมาทาหังสุจิตตัง
จะขับรถจะนั่งเรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้อง
อัตโนชุกามะกังสุสาระถีวะเนตานิ
ระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นการที่ทำประกันการเดินทางมันสำคัญมากนะถ้าเรามีโอกาส
คะเหตวาอินทริยานิ รักขันติ ปันติตาติ อะถะโขปะรา เทวตาภควโตสันติเก
ไปเที่ยวไหนครับเราจะได้แบบสบายใจเนาะไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ย
อิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะริฆังอินทะคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติ
ซึ่งก็เป็นประกันการเดินทางนะครับที่ครอบคลุมทุกอย่างและมีบริการที่หลากหลายอย่างที่ชัดนะ
สุทธาเมวะราชกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ
ต้องบอกว่ายิ่งถูกใจครับ เราสามารถนะครับเข้าไปดูข้อมูลนะครับหรือว่าที่เว็บไซต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ก็ได้นะ
อะถะโขปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายาภูมิงปหายามนุสสังเทหัง
เข้าไปดูได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเขามีแคมเปญใหม่ด้วยนะครับคือว้าวชับรับคุ้มสองต่อกับโปรคุ้ม
เทวกายปาริปุเรสันติติ
ฟรีนะครับรอบนี้เราไม่ต้องรอ
อะถะโขภควา ภิกขุ อามันเตสิเยภุเยนะ
นะครับแค่ใส่โค้ดซีดับเบิลยูจีสิบแปด
ภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ
นะครับต่อที่หนึ่งครับรับส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิ
และต่อที่สองครับซื้อครบห้าร้อยบาทแรกนะครับรับ Starbucks นะครับ e-coupon นะหนึ่งร้อยบาทซึ่งเรียกส่วนได้ครับได้รับ e-coupon เยอะเท่านั้นนะ สามารถรับได้มากสุดนะครับถึงเก้าร้อยบาทเลยนะ
ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตา
ถ้าใครจะเดินทางเพิ่มได้นะครับก็ใช้ ดูแลด้วยนะครับซื้อตั๋วเก็บไว้แค่ส่งเอกสารครบนะครับคุ้มค่ามากแน่นอนนะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่า
สันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง
เดินทางไปไหน ประกันเดินทางก่อนนะครับ แล้วก็คลิปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วย ไป
นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควายตถโวจะ สีโลกามนุสกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคลิคปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวามเนกปิตาวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธสะ ศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามะทังขุง
ที่นี่นะครับถูกขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งเวียดนามใต้
สาสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานัง
และยังคงเป็นธรรมชาติการที่เที่ยวมากมายนะครับทั้งหมดนี้ครับสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยว่ามันดีมากเลย
อมนุสานามัทังสุงอเปเกนันตมัทังขุงทิสาสภาบุดาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะ
มันส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ
ภาวะขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว
ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ
เยโวหังกิตตายิสามิคิลาหิตันตุภวโสสัตตาสาสาวยคากุมมากบิลาวัฏวายติมันโต
ดิสนีย์แลนด์เลยนะ
ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน มธรรมนาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ชาสาสายมาวัตตายขานาตาวนิโน อิติมันโต ชุติมันโต
และก็ที่สำคัญ
วัณณะวันโต ยัสสสิโน มธรรมนาภิกามุงภิกขุนัง
มี ข้าม นะครับ
สมิติงวนัง
สุด
สาตาคีลาติสาสายขานาตาวนิโน อิติมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน มธรรมนาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสาสายขานาตาวนิโน อิติมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน มธรรมนาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง
กลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทาง
เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโต
และนี่ เประเทศ
วัณณะวันโต ยัสสสิโน มธรรมนาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยขานังปยุปัสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมาจาทิสังราชาทัตตะรัตโถปัสสาติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามัตปลายติมันโตชุติมันโต
ตอนนี้เรามาตรงเกาะที่ผมมาเกาะนี้เป็นรอบที่สอง
วันนามันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
คือฟูกวกนะครับเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามคือต้องบอกว่าไม่ได้มาหลายปีแล้วก็
ทักขิณจาทิสังราชาวิโรโหตปาสาติกุลพนานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามัตภลา
ตอนนี้เขา มีแบบที่เที่ยวอะไรใหม่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ และแน่นอนนะครับที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่แบบ
อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจาทิสังราชาวิโรปโขปสาตินาคานังอธิปติ
ก็ดูบรรยากาศนะและแน่นอนครับทริปนี้เรามากับ Welcome นะฮะ ก็อย่างที่บอกครับที่เรามาวันนี้เพราะว่าเดี๋ยว แอร์เอเชียครับก็กำลังมีบินตรงนะครับจากกรุงเทพนะครับ
มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามัทภลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
สู่เกาะฟูก๊วกเลยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่ามีบินตรงทุกวันนะครับเดินทางตั้งแต่ชั่วโมงกว่าๆสะดวกมากนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยเที่ยวได้เลยสามารถโปรนี้เที่ยวตามใจไปได้เลยนะ
อุตตรจาทิสังราชากุ เวโรตปาสาติยัคขานังอธิปติมหา
มาแอร์เอเชียครับดีเลยไม่ delay แน่นอนนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมกับเบลจะพาทุกคนไปเดินดูที่ฟูก๊วกกันนะฮะไปดูกันครับว่าฟูก๊วกมีอะไรบ้าง
ราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามัทภลา อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
มีอะไรบ้าง
ปุริมาทิสังทัตตาละโถทักขิเนนาวิโรโกปัจฉิเมนารูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาธนรมนาสังสุวเนกเปลวัฏเว
แล้วเราก็ต้อง ไปเกาะ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้แอร์เอเชียกำลังมีบินตรงนะครับจากกรุงเทพของเราเลยนะครับลงที่ฟูก๊วกแล้วนะเริ่มบินวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับมีบินตรงทุกวันเลยนะครับบินตอนเที่ยงของเรา
เตสังมายาวิโนทาสากุวจานิกาสทามายากุเปรุเวเปรุวิรุตาวิโตสาจันทโนกามเสโถจากินุมนุติมันทุจปนาโทปามัญโยจะ
กว่าบ่ายสองปุ๊บเช็คอินเข้าโรงแรมได้เลยนะส่วนขากลับนะครับบินบ่ายสองแต่ว่าเวลาดีมากนะครับเพราะว่าตอน
เทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันธโพนรราชาสโนชโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสายเตจันเยจราชาโน
จากโรงแรมพอดีนะฮะเที่ยวสบายๆเลยครับและที่สำคัญก็คือบินกับแอร์เอเชียตรงเวลาบินเลยไม่ delay
คันทัพพาสหาราชุพิโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคุณภาษานาคาเวสลาสาตัญจกา
ไม่ต้องวางแผนแน่นอนนะส่วนข้อดีของการมาเที่ยวฟูก๊วกเลยก็คือนะครับที่นี่ราคานะครับสวนสนุกอควาเรียมชายหาดตอบโจทย์ประสบการณ์ได้แบบครบจบที่นี่เลยและยังได้เที่ยว
กัมผาลสัตตราคูปยคาสายติพิยมุนาทัตตาราธาจาคุณาคายสัสสิโนเอรามโนวานาโคสปคาสมิติงวนัง
สบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับโรงแรมก็ราคาไม่แพงนะครับได้กินซีฟู้ดราคาดีๆถ้าอยากบินไปฟูก๊วกได้แบบมั่นใจก็มาทัวร์ได้กับแอร์เอเชีย
เยนาคาราเคสาสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภายันนัก
สำหรับการเดินทางจากสนามบินนะครับท่าเรือหรือว่าไปโรงแรมนะครับก็สามารถเรียก
ตถานาคาราชานามาสีสุปันโตเขมามากาสีพุทโธสานะหิวจหิอุปาหายันตา
Grab ได้เลยนะส่วนการเดินทางบนเกาะนะครับ ก็แบ่งเกาะฟูก๊วกแบบเข้าใจง่ายๆครับเป็นสามโซนก่อนโซนแรกครับคือเกาะสวนสนุกครับตรงโซนนี้จะมีพวกสวนสนุกมีซาฟารีมีแกรนด์เวิลด์นะครับส่วนโซนที่สองครับคือเกาะ
นาคาสุปันนาสานามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวาสาวเสเต อิติมันโตยัสสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนามุจิสาสตันจาภานิพุตานัง
นะจะมีชื่อว่าบลูโฮเป็นประเทศบน เกาะนะครับโซนนี้เนี่ยก็จะมีพวกที่พักร้านอาหารตลาดกลางคืนและโซนที่สามครับคือโซน ใต้สุดครับนั่นก็คือตรงซันเซ็ตคาเฟ่ครับซึ่งซันเซ็ตคาเฟ่ก็มีที่พักเหมือนกันนะแต่ว่าห้องนี้ครับจะเลือกนอนห่างกันใกล้ๆกับเกาะสมุยนะฮะตรงโซนนี้ครับจะมีโรงแรมให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
สัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภาลิงเสนังลาหุภัทธามุปาขมุงสมายธานีพันดันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสาเมตตากรุณากายิกาคุเทวายสัสสิโน
มีบริการเช่ารถออฟโรด นะครับหรือจริงๆแล้วนะครับจะเช่ารถขับเองก็ได้เหมือนกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวเวียดนามครับเขาก็นิยมเช่ารถขับนะแต่เท่าที่ผมสังเกตเองครับรู้สึกว่าที่เกาะฟูก๊วกเนี่ย
ทัสเสเตทัสสัททัสทากายสัพเพนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ขับง่ายกว่าเมืองอื่นในเวียดนามแต่บอกก่อนว่าผมยังไม่เคยลองนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากลองก็ลองได้นะที่นี่นะครับการให้การท่องเที่ยวบนเกาะว่าเป็นเกาะที่เที่ยวไม่ยากนะครับเป็นยังไงไปดูกัน
เวทุจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจะทันสุปนิสาเทวาจันทมุคูปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตา นักขันตานิปุรักขิตวาคูมันทวรากาวาสุนังวาสโวเสโทสกโกปะคาปรินโท
โอเคถึงโรงแรมแล้วนะฮะผมมาพักที่มอเวติ
ทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยัสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ก็ เขาบอกว่าโรงแรม ที่ฟูก๊วกเนี่ย โรงแรมแบบระดับ เนี่ย สี่ดาวห้าดาว
อาถาคูสาภูเทวาชลามคีสิขาลิวาลิตกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะ
ราคาไม่แรงนะ ถือว่าราคาดีมากแล้วก็ เลือก กี่ดาว ฟูวะ นะครับ ส่วน
อดุตาจาเนชกาสุเลย
สองไปตอง
ยะรุจิลาอาโคอาโควา
ราคาดีมากแต่ว่าถ้าเราโรงแรมห้าดาวอยู่ริมทะเลแบบ
วาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวัตโตยัสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
โอเค ไม่ได้แต่ว่าเราจะ
สมานามาสมานามนุสสามนุสุตมาขิทธาปทุสิกาโควาโคมโนปทุสิกา
แวะดู ก็เดี๋ยวนั่งรถไปกัน นั่งรถเสร็จปุ๊บก็จะไปที่
อาถาคุหรโยเทวาเยจะ
วันนี้นะ
โลหิตาวาสิโนปะระคามาปะระคาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนวัตโตยัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาคูเวขานัสสาสะโอตาตะไคหาปาโมขาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโน
ถ้าพูดถึงการไปเที่ยวเวียดนามนี้นะครับไม่ได้มีแค่เมือง เท่านั้นนะเวียดนาม มีเกาะอีกแห่งนึงครับอยู่ทางใต้ครับเป็นเกาะที่มีชื่อว่าฟูก๊วกนะฮะเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเวียดนามอยู่จากพื้นที่นะครับเพียงประมาณห้าร้อยเก้าสิบตารางกิโลเมตรนะคือเอาง่ายๆครับเกาะนี้ใหญ่กว่าภูเก็ตนะครับและซึ่งเกาะนี้ครับก็ตั้งอยู่ในโซนทะเลอ่าวไทยด้วยนะครับถ้าเรามองจากแผนที่นะครับจะเห็นว่าเกาะนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับกัมพูชามากกว่าเวียดนามครับเพราะว่าในอดีตครับที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่ง
ธนยังอาคาปเชโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนวัตโตยัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามัสเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาโคอัฏฐาโคปรนิมิตา
กัมพูชามาก่อนครับจนมาถึงในช่วงยุคอาณานิคมนะครับฝรั่งเศสก็เข้ามายึดครองเกาะนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนั้นเนี่ยเวียดนามก็เป็นของฝรั่งเศสเหมือนกันครับจนในช่วงสงครามไม่นานครับเวียดนาม
ทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ใต้ซึ่งในช่วงเวลานั้นครับเกาะนี้ถูกใช้เป็นค่ายกักกันทหารฝ่ายคอมมิวนิสต์ครับมีชื่อเรียกว่าคุก
สัตเตเตเทวานิกายสเพนะตาวนิโนนามันวายนาคันฉุงเยจันเยสัตติสาสหปวุฒชาติมัคคีลัง
ครับและในปัจจุบันครับเกาะได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วครับจนกระทั่งนะครับเมื่อ
โอคตินามนาสวังทักเขโมคตลังนาคังกนังวาสิตาติตัง
เวียดนามและมีประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเกาะนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนามด้วยเช่นกันและปัจจุบันครับฟูก๊วกเนี่ยก็ถูกขนานนามว่าเป็นแห่ง
สุพัมมาปรามาโตจัปปุตตาติมโตสาสนังกุมาโลติโสจาโสปะคาสมิติงวนัง
ใต้เพราะว่าเป็นแหล่ง ธรรมชาติที่สำคัญของเวียดนามนั่นเองนะรวมถึงเป็นการเรียกในเชิงเปรียบเทียบด้วยนะครับเพื่อให้เห็นถึงความสวยงามของธรรมชาติของเกาะนี้นะและมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับชายหาดทะเลที่สวยงามนะครับซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเริ่มได้ยินชื่อฟูก๊วกกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเวียดนามที่เขากำลังพัฒนาขึ้นมาครับและจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็มาง่ายมากเพราะไม่ไกลจากเมืองไทยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะพาไปดูนะครับ
สาสาพามาโลกานังมหาพามาทิติรติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเส ตถาอิสรา อาคุปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจามัชตวาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเตเทเวสปามะเกมาลเสนาภิกามิ ปันสะกันหสามาธิยังเอถะคณถาปนัฏฐาราเคนะพันธามโทสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุจิถะโคจินังอิติตถามาเสโนกันหเสนังอเปชยิปนินาตระมหาจัสรังกตวานะเพระวังยถาปุสโกเมโข
ถึงแล้วแกเวอร์ เนี่ยที่นี่เขาก็จะจำลองเสมือนแบบบ้านเมืองใน
ธนายันโตสวิชโกทาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาวะวคิตวานะจักกุมาตโตมันติสัทธาสวเกสาชเนรเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิโก
ยุโรปมีหอนาฬิกามีเวนิส โอ้รอบๆก็จะทราย ไปถ่ายรูปตรงสวย สวยมากเลยอ่ะ แล้วดูจีนเยอะมากเลยอ่ะ ข้างหลังเป็นยุโรปนะครับตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็น
เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตะราเกหิ ปักกามุง
ฝั่ง
เนสังโลมัมปิ
เวียดนาม
ชยุง สัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ
สายเวียดนามแต่ว่าเขาจำลองมาใหม่นะ ข้างนอกดูดีมาก เฮ้ย เมื่อก่อนมานึกว่ามีแค่ทะเล มันมีอะไรบ้าง
บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเต
อันนี้คือ Bamboo Legend นะครับเขาบอกว่าไม้ไผ่เนี่ยเปรียบเสมือนกับสถาปัตยกรรมของประเทศเวียดนามครับก็เลย
ยัสสะรัตนตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยปาราเมสุรสิทธิพามาจะอินทาจะจตุโลกา
เอามาออกแบบซึ่ง เขาใช้ไม้ไผ่ประมาณสี่หมื่นกว่าต้น
คัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะไปชัยปสิทธิภวันตุเต
ในการสร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วเขาเท่มาก และที่แรกที่เรามานะครับที่นี่คือ Sand World Food Walk นะครับเป็นหนึ่งในท่องเที่ยวชื่อดังของ
ชยชยธรณีธรณีอุ รทีอุรทีนาทีนาทีชยชยคะคนละตลนิสัยนิรันไสเสนาเมรุชลา
ตอนนี้เลยนะด้านในมีทั้งร้านค้าครับร้านอาหารคาเฟ่จุดถ่ายรูปก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับยิ่งใหญ่ด้านในด้วยนะบอกได้เลยครับทำออกมาน่ารักมากนะครับสถานที่การบันเทิงเพียบมีความพิเศษตรงนี้ครับคือเขาจะมีโซนจำลองบรรยากาศของสถานที่ชื่อดังทุกอย่างที่เลยมีโซนจำลองสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับและที่เห็นชัดๆเลยก็คือจำลองเวนิสอิตาลีเอาไว้ด้วยนะเขามีให้เราด้วยนะครับสามารถล่องเรือกอนโดล่าได้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเขาจะมีการแสดงนะครับใครที่มาช่วงเย็นนะครับสามารถ
จะพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนิมิตาโรคี ชยชยสิงคีสุทธาธานามุขชาชยชยวรุณ มุขสัตตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคัจฉคนนัตตุลงสุกัลลภุชงสีหพยคาทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเรสทาสุชัยยา
นั่งรถไฟฟ้าไป มีข้างในนะ บรรยากาศก็แบบ เหมือนจำลองเป็นคลองของเวนิสอะแล้วก็มีรถแท็กซี่นะ
ชยชยธรณีสารทินสัทธาชยชยมังกราลัญญาภวเขชยชยวรุณ
ให้เราสามารถ นั่งได้กอนโดล่า อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
วรุณ
เอาจริงนะ
ยักเข
เวลาทำนี่คือทำ
ชยชยรักขเสสุรภุชเตชา
ทำถึงนะเนี่ย ไม่ได้แบบ
ชยชยพัมเมนทคานาชยชยราชาธิราชศาสชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง
ธรรมดานะ แล้วจะบอกว่ากอนโดล่า โคตรคล้าย กอนโดล่า ที่เวนิส ก็เลย แบบ
ชยชยมเหสุโรหะโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิโนโกวิรุปโขจันทิมาลวิ
ชอบ ชอบ แต่ว่าร้านส่วนใหญ่
อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตา
เป็นร้านนวด กับคาเฟ่ วันนี้คนน้อยมากนะมาวันจันทร์ แต่อาจจะเป็น low season ด้วยอาจจะไม่ค่อยมีคนแต่ว่า ก็จะ บรรยากาศ
ปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาช
เฮ้ยตรงนั้นมี Teddy Bear Museum ด้วย
ยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถิวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง
อะไรมากมาย คือต้องบอกว่าที่
ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัม
ฟูกุกนะครับ ดังเรื่องน้ำปลาเพราะว่าเพราะว่าที่นี่ผลิตน้ำปลาได้เยอะมากมีโรงงานน้ำปลาอยู่บนเกาะเต็มไปหมด
มาคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา
คือสมัยก่อนตอนมาใหม่ๆเขาบอกว่าที่เนี่ย ขึ้นชื่อน้ำปลาคือ น้ำปลา กับร้านเมนูที่เกี่ยวกับน้ำปลา
อินทคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโย
ตอนแรก ฟ้าครึ้มอยู่ ตอนนี้ครับโอ้โห
อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณาเมสิโน
แดดเปรี้ยงป้าง ตอน แดดน่าจะเปรี้ยงในช่วงที่เรากำลังไปที่เรือกอนโดล่าพอดี
ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพพัมมคณาเมสิโนชยันโต
ตอน คือในนี้เราสามารถนั่งกอนโดล่า เขาจะพา
โพธิยามูเลสักยานังนัตถิวัฑฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ
วนรอบ ก็จะเห็น ความสะอาด
ชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปังลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเตพุทธสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติ
เขาใช้ไฟโซลาร์ แล้วก็ตรงนั้นถ้าใครอยากไป safety museum Teddy Bear Museum ก็แวะได้ นะมีอะไรทำเยอะ
สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุยตังสุขโนสุมุหุโตสุจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเต
มาสปาตัว
ปทักขินาปทักขินานิกตวานะภารันตเถปทักขิเนเตอัฏฐารัฏฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตา ทีคายุกาสทาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินศาสนังยากาจิปัฏฐนา
เขาทำดีมากเลย แล้วเป็นเป็นสีที่ถูกต้องนะ ก็เป็นพาสเทล ใครที่ไม่มีก็น่ามา
เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาสุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวานิอนากะปินทิกัสสาราเมตันโคภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติพนันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควายตทโวจะ
ตรงนี้มีเป็น สะพาน
อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง
เป็น ที่ ได้
ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสเพสังขารานิจาติ
สะพานไฟฟ้า เท่แต่ว่า คนละ feel กัน
ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปหาเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสเพสังขารานิจาติ
แล้วช่วงปลายทางนะ หอนาฬิกา แล้วมีร้านกาแฟสี่กัน ช่วงตอนเย็น ตอนแรก คอมเมนต์มาที่ช่วงเย็นนะแต่ว่ามันมาตอนเย็นเพราะว่ามันมี
อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง
บาร์มี มีบาร์มีอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยจริงแล้วมีพลุตรงนี้เป็นร้านมีพลุเลย
ทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสเพสังขาราทุขาติตัง
เขาถึงบอกว่าให้มาตอนเย็นตอนแรก
ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธรรมานิยามตาสเพธัมมานัตตาติตังตถาคโต
จริงๆตอนนี้อากาศมันค่อนข้างร้อน
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ
ตอนแรกฝนตกนะตอนแรกแดด ก็คือตรงนี้ครับจริงๆ ถ้ามีเวลาหลายวันหน่อยแนะนำว่ามาช่วงเย็นจะได้
อิธัมมวจาภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ
เพราะว่า แดดตะวันออก
บทสวดภัทเทกาลตคาถาตีตังนาวคเมยะนปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง
เย็น สบายๆร้านเปิดกลางคืนเดี๋ยวพาไปดู Teddy Bear Museum คิดว่าไม่เข้านะ แต่พาไปดูข้างหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราตั้งใจจะไปสวนสัตว์
ยะถาตีตังปะหินันตังอปตัญจานะคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปปัง
สวนสนุกคือเขาจะบอกว่าโปรแกรมนี้มันคือสามวันสองคืน คนแบบมีคนว่างคนหยุด วันว่าง จะได้เห็นภาพเลยว่าเออ มาเที่ยวแล้วเป็นยังไง
ตังวิธามานุภูเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ
และข้างหลังก็คือ
อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจามาตัปปังโกชัญญามนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา
นี่ครับตรงนี้มี teddy bear คาเฟ่
เพราะการผัด เพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
น่ารักมาก
เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตัง มะทันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเรา อธุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ธุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสัง มยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง
และนี่คือวิวโดยรอบตรงนี้
ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวชอายังกายโย
เป็นสวนสัตว์เปิดก็จะมีออกแบบ
อจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
เป็นเชื้อเพลิง
อเปตวิญญาโณครั้นปราศจากวิญญาณ
เที่ยวได้ครับ เข้าไปชม
ชุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติ
ข้างใน
จักนอนทับ ปฐวีงซึ่งแผ่นดิน
อีกหนึ่งสถานที่ที่ผมคิดว่าเป็นมุมที่ต่างจากใครนะนั่นคือสวนสัตว์ซาฟารีของที่นี่นะมีชื่อว่าวิวโฮซาฟารีอีกัวนะครับคือเขาเนี่ยครับออกแบบสวนสัตว์เนี่ยเป็นสวนสัตว์กึ่งอุทยานนะซึ่งเขาบอกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในเวียดนามแล้วครับด้านในนะครับมีสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์หายากอยู่รวมกันกว่า
กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
หนึ่งร้อยห้าสิบชนิดและมีจำนวนมากถึงสามพันตัวโดยเขาเนี่ยนะครับแบ่งเป็นสองโซนครับคือซาฟารีพาร์คและ Open Zoo นะครับอีกโซนนึงครับก็จะเป็นแบบสวนสัตว์ปิดครับซึ่งรอบนี้ที่ผมไปเนี่ยนะครับผมจะเน้นที่บริเวณโซนของซาฟารีพาร์คเป็นหลักนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ยคือไฮไลท์ของที่นี่เลยคือโซนนี้นะครับมันได้อนุรักษ์ของสวนสัตว์นะครับเพื่อพักเดินสวนสัตว์ข้างในนะโดยสัตว์ตรงนี้เนี่ยเขาจะเลี้ยงแบบเป็นระบบเปิดนะคือปล่อยให้เขาเดินอิสระกันได้เลยครับข้อดีเลยคือเหมือนได้อยู่ตามธรรมชาติครับและอย่างเนี่ยคือจะได้เห็นแบบใกล้ชิดมากๆนะครับแต่ว่าอยู่บนรถนะนะซึ่งอยู่บนรถเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะนอกจากนี้ครับยังมีการให้อาหารยีราฟด้วยครับแนะนำว่าให้รีบมานะครับเพราะว่าอาหารยีราฟหมดไวมากครับตอนผมไปมันหมดแล้วนะหรือถ้าใครอยากได้ประสบการณ์แปลกใหม่มากขึ้น
สัพเพสัต ตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมริสสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตา
เขามีแบบว่าทัวร์ night safari ด้วยนะพามาส่องสัตว์ตอนกลางคืนนะครับค่าเข้านะครับคนละ
สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ
หกแสนห้าหมื่นดองนะครับหรือประมาณเก้าร้อยบาทแต่ถ้าใครนะครับเคยไปสวนสนุกวินวันเดอร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้ซื้อแบบ combo มาเลยนะครับจะคุ้มกว่า
อาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ
Area. This area we designed for working.
สัพเพ สามัตตินังสมิชฌันตุโว
You can parking around and see the animals.
บทสวด บูชาหลวงปู่ทวด
And here you can take toys elephant.
นะโมโพธิสัตโตอาคันติ มายะติภควา
You can take toy giraffe,
นะโมโพธิสัต โตอาคันติมา
or you can take toy monkey.
ยะติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะติภควา
โอเคอธิบายง่ายๆนะเดี๋ยวเรา เข้าไปในสุดในสุดเนี่ยจะ
ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเลโพธิงคะเลตยิงตยิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเดธาวิหารามันทะเล
ว่า อยู่ครับใหญ่ แล้วก็มันจะมีรถจากที่จ่ายเงินเพิ่มซึ่งก็จะพาวนรอบสวนสัตว์เพิ่มนี่แหละ
เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชเยปิจะอันทัสสัมภวสังเสตชาตาทโวปปาติกา
ตั้งแต่เกมโคเลได้ด้วย เขาบอกว่า ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถ้าไปเที่ยว ไม่ตกรถไฟนะครับทุกคนต้องไปบัสที่สุด ดังนั้น เราจะไม่ไปเรา ไปบัสก่อนเพราะว่า
นิยานิกังธัมมาวรังปฏิยเตสัพเพปิพุทธัสสะกโรนตุสังขยัง
เดี๋ยวมัน เป็นสวนสัตว์ที่ทำดีมากเลยอะ ทางเดิน
ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมโควาทายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมะเจนวุทิงสัมปปุณยามะธัมเมอริยปะเวทิเต
คือมันน่าเดินมันน่าเดินไปหมด
ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมา
นี่ครับ Windhorst
สัมมาทารัมปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอันทชัง
คือสวยมาก ชอบการ decorate ทุกอย่างมากดูเป็นธรรมชาติดู ชอบธีมนี้
นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตายนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน
พอดี
เอตาวตาจามเหหิสัมปดังปุญญาสัมปดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังทันตุสัสสายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาสุนตุโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
ดูจากว่า ไม่ไปไง
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย
คนนี้คือแอดมิน
อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดา ทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
รวมถึงวัตถุ มงคลทั้งปวงที่สามสิ่งมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
ตอนนี้เราจะ ก็ฝึกฝึกได้